เขาสนุกกันมีสองคนเปิดเพลงดังพุ่มพร่ำอยู่นั่นน่ะค่ะ เป็นตะมวนแท้ มาเที่ยวชายหาดทะเลสวยๆอย่างนี้ เราควรทิ้งขยะให้เป็นที่นะคะ เขามีถังขยะนะทุกคน ควรทิ้งให้เป็นที่นะคะ นี่เห็นไหมถังขยะเขาก็มีนี่นะคะ นี่พลาสติกใช่ไหม เราก็ทิ้งใส่พลาสติกค่ะ ทะเลสวยๆใสๆหาด สวยๆเราก็ต้อง รักษาช่วยกันค่ะ เราควรรักษาช่วยกันนะคะทุกคนค่ะ มันไม่ใช่จะทิ้งอย่างนี้นะคะ ไม่ควรทิ้งแบบนี้นะคะ ที่ทิ้งเขามีไว้นะคะ ที่ทิ้งเขามีไว้ให้ทิ้งนะคะทุกคน เสียดายอ่ะ หาดสวยๆจะทำให้รกมันไม่ไม่ควร ใช่ปะ โอ้ย มาถ่ายรูปฝั่งนี้ ก็มาเจอขยะอีก สงสารทะเลกันมั่งเถอะเจ้าค่ะ ทะเลสวยๆ รักษาสุข เจออีกแล้วค่ะ ขยะค่ะ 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 มาเราเก็บกันค่ะทุกคน จะเข้าไปยังไงแล้วน่ะ ช่วยกันรักษาความสะอาดหน่อยได้บ่จ้า ช่วยกันหน่อยเนาะ คนละไม้คนละมือทุกคนค่ะ มันจะได้สะอาดนะคะ เข้าไปไม่ได้อ่ะ ทำไงอ่ะ อุ้ยลำบากแท้ ฉันมาเที่ยวนะคะ ฉันมาเที่ยว ฉันมาเที่ยว โอ้ยตาย อยู่ในถ้ำ ไป ออกมาทะเลสวยๆ หายใจสักหน่อยค่ะ ขยะเขามีทุกที่ไว้ให้นะเจ้าค่ะ ก็ทิ้งให้ถูกที่ถูกทางหน่อยเจ้าค่ะ เฮ้ย พุ่น อยู่พุ่นอีก ไปฝ่าไปถ่ายรูปค่ะ คนรอถ่ายรูป <laughs> ชายหาดขาว สวยงาม เราควรอนุรักษ์ให้มันคงไว้ซึ่งความสวยงามเหมือนเดิมใช่ไหมเจ้าคะ เนาะ ช่วยรักษาความสะอาดด้วยนะคะทุกคน ให้มันคงความสวยงามเหมือนเช่นเดิม ขอบคุณจ้า